เผยสเปคเต็ม iQOO Z เจ็ด Pro ห้า จี ใช้ชิป Dimensity เจ็ดพันสองร้อย ให้กล้องหลัง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มีชาร์จเร็ว หกสิบหก วัตต์ มีข้อมูลว่าทาง iQOO กำลังพัฒนาสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ อย่าง iQOO Z เจ็ด Pro ห้า จี อยู่นะครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลสเปคทั้งหมดของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เผยออกมาแล้วครับ โดยทาง Abhishek Yadav ได้เผยข้อมูลทั้งหมดของ iQOO Z เจ็ด Pro ห้า จี ที่คาดว่าจะเป็นการรีแบรนด์มาจาก Vivo เอส สิบเจ็ด อี ที่เปิดตัวที่จีนไปนะครับ โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอโค้ง AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus รองรับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity เจ็ดพันสองร้อย ที่ผลิตบนกระบวนการระดับ สี่ นาโนเมตร จี พี ยู เป็น Mali G หกหนึ่งศูนย์ ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ ส่วนรอมเป็นแบบ UFS สองจุดสอง บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม ให้กล้องหลังที่มีความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล พร้อมระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส และอีกตัวเป็นความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi หก มีบลูทูธ ห้าจุดสาม ตัวเครื่องบางเพียง เจ็ดจุดสามหก มิลลิเมตร ใช้กระจกที่ฝาหลัง ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว หกสิบหก วัตต์ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ระบุแรมและรอมว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ แต่สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ก็เคยทดสอบบน AnTuTu ที่ระบุว่าจะมีแรมอยู่ที่ สิบสอง กิก และรอม สองร้อยห้าสิบหก กิกด้วยครับ